สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้กับพบพ้อคือเก่าครับ นะครับพี่น้องครับผมพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับเนาะมาเบิ่งควายนะครับเนาะเบิ่งควายนะครับเคยถ่ายไปแล้วล่ะพี่น้องครับ เคยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแล้วนะครับเมื่อวานเมื่อก่อนนี่นะครับเนาะ เอานะครับเพิ่นว่าบางบางเที่ยก็ หม้องหันมันมันบ่เห็นเล็บบ่เห็นหยังเนาะเพิ่นว่าเนาะครับเนาะเพิ่นอยากเบิ่งเล็บเบิ่งหยังเนาะครับเบิ่งเล็บเบิ่งขาเพราะว่ามันมันถ่ายมื้อนั้นมันหญ้าหลายโพดเนาะครับเนาะเอาวันนี้ก็เลยมาหม้องหญ้ามันเขียนๆจักหน่อยเนาะครับเนาะนะครับพี่น้องครับ แม่นี่นะครับเด้อพี่น้องแม่นี่เอ้าลูกย่างได้ไหมลูกอ่ะ เดินหน่อยเดินหน่อยเดินหน่อยลูกอ่ะ เอามา อ่ะเดิน เอาย่างพี่น้องมาแล้วลูกอ่ะอ่ะเดินเถอะ นี่ครับแม่นี่ แม่นี่นะครับเด้อสูงร้อยยี่สิบสองนะครับเนาะ ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบสองเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ มืดบอนะครับ <laughs> มือนี้กับมาซ่าแล้วครับนะครับ ต้องหนาเพิ่งตาเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับแม่ที่หนึ่งนะครับเด้อพี่น้องนี่ครับแม่ที่หนึ่งนะครับสูงร้อยยี่สิบสองนะครับพี่น้องครับ นี่ครับโอ้ยมืดพี่น้องครับ ไว้มืดไว้คักครับว่าแต่แรกไว้ร้อยเสียงเบิดแล้วนะครับเสียงมันเบิดก่อนไปร้อยเสียงจังไงกะ พอสิทายเพิ่นว่านะครับ นะครับแม่นี่ครับ ร้อยยี่สิบสองได้พี่น้องเด้อนี่ครับ รอบตัวนะครับ ตันจะลือนะครับยาวนะครับเนาะไทยไทยสวยนะครับหางใหญ่นะครับพี่น้องครับ นะครับพี่น้องครับนี่หลังนะครับ นะครับ ไทยนะครับเนาะนี่ไทยสวยเด้อพี่น้องเด้อแม่แรกนะครับ ผิวนะครับเบิ่งผิวเบิ่งอย่างเด้อพี่น้องเด้อมักนะครับ มากระโทรมาสอบถามได้พี่น้องครับอ่ะลูก นี่ แม่นี่นะครับ แม่ที่หนึ่งนะครับ เอาเบิ่งขวัญ นะครับหาพี่น้องสนใจสนอ่าสงสัยนะครับนี่ขวัญเพิ่นนะครับเด้อพี่น้องนี่ นะครับบ่ได้ตกส่วง <laughs> บ่ได้ตกส่วงบันไดนะครับก็ตกอยู่วันนี้ครับมีขวัญมีหยังเรียบร้อยนะครับ บางท่านเพิ่นว่าขวัญตกส่วง เป็นควายตื่นเพิ่นว่าเนาะครับเนาะก็แล้วแต่เพิ่นเนาะครับ แล้วแต่นะครับเนาะแล้วแต่อ่า ความคิดความอ่าเห็นส่วนตัวเพิ่นเนาะครับเนาะบางคนเพิ่นก็ว่าจังซั่นเนาะครับ นะพี่น้องเบิ่งนะครับ ขอได้พี่น้องเด้อ นะครับแม่นี่นะครับ เอาย่างลูก เดินหน่อยเอา เดินให้พี่น้องมาลูกเอา อ๋อเดินให้พี่น้องมาเบิ่งแหน่นะครับ นะครับพี่น้องครับ กามีอ่าพี่น้องเพิ่นโทรมาสอบถามนะครับหลายตัวแล้วหลายครั้งเอ้ยหลายสายแล้วนะครับเนาะโอ๊ยผมผิดหลายสายแล้วเพิ่นก็ยังราคาบ่ได้เลยพี่น้องเด้อนะครับเนาะพี่น้อง เพิ่นมาค่อนข้างสูงเลยพี่น้องเด้อนะครับเนาะ นะครับ ว่ายังราคาสูงราคาดีอยู่เด้อพี่น้องเด้อนะครับเอามาหลายแล้วนะครับ ก็ลองโทรมาต่อรองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อราคาเปิดไว้สี่สิบเก้านะครับพี่น้องครับสี่สิบเก้า ก็ลดได้คือเก่านั่นล่ะแต่ว่าลดได้ก็บ่ได้หลายเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า เอามาเอามาค่อนข้างสูงแล้วเด้อพี่น้องเด้อครับเด้อนะครับ นี่อ้วนบ่ต้องห่วงเด้อครับเลี้ยงอ้วนครับเอามามือสองมือครับกินหญ้าครับ สองมือสามมือได้อพี่น้องครับนี่กิน นี่ขวัญเพิ่นเด้อครับเด้อนี่ นี่ครับ เอาแม่ที่สองนะครับ มันสิมืดก่อน <laughs> แม่ที่สองล่างหมดแล้วเด้อพี่น้อง <laughs> นี่แม่ที่สองนะครับนี่ มืดบ่นอ นะครับ เห็นบ่นะครับเนาะเห็น ภาพบ่ชัดเจนกะมาเบิ่งตัวจริงเด้อพี่น้องเด้อดึง นะครับเน้นดูตัวจริงนะครับเน้นดูตัวจริงนะครับ นี่กินยาบ่ต้องเข้าหานะครับแม่นี่ครับ กระสูงซ้ำกันเด้อพี่น้องเด้อร้อยยี่สิบเอ็ดร้อยยี่สิบสองครับร้อยยี่สิบเอ็ดร้อยยี่สิบสองนะครับ แม่นี่อ่างใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ อ่างใหญ่ยาวนะครับ สวยครับชุดนี้ครับนี่โตแบบว่า ใหญ่ๆเลยนะครับเนาะ สวยๆนะครับเนาะ นะครับเป็นควันเป็นนะครับ เอาพี่น้องกินยาไว้ต้องหาได้พี่น้องเด้อ เราเราที่แม่นี่เด้อคุณอ่างเพิ่นครับคุณ อ่างใหญ่คุณนะ โอ้มืดบ่เนาะมืดไว้คักไว้ร้อยเสียงเบิดเด้อครับเด้อร้อยร้อยเสียงเบิดจักหน่อยจังสิทายเพิ่นว่าบัดท่านโดนหยังเสียงเบิดแล้วว่าซั่นว่าเสียงกันไวลงไว้ครับ นี่ครับ เบิ่งหางนะครับเบิ่งหางเบิ่งท้าย บ่ต้องเว้าหาเรื่องกินหญ้าแม่นี่สุดยอดครับสองแม่นี่นะครับเนาะกินหญ้าดีเนาะครับ เบิ่งหางเพิ่น นี่ครับ หางเพิ่นจะออกสีแบบนี้เพราะว่าผิวเพิ่นเด้อครับเด้อบ่ได้ โอ้ยเนาะก็บ่ให้เพิ่นเบิ่งหางเนาะลูก นี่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 หางเพิ่นจะออกสีแบบนี้ สีออกแดงๆเด้อครับบ่ได้ย้อมบ่ได้หยังเด้อพี่น้องบ่ต้องห่วงนะครับ รับประกันตำหนิทุกอย่างเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ดอกเด้อมันเป็นผิวเพิ่นสีเพิ่นนะครับเด้อสีขนเพิ่นนะครับเนาะนี่สีเพิ่นสีแดงๆนะครับพี่น้อง นะครับสีเพิ่นจะออกแดงๆนะครับ กินหญ้าบ่ต้องบอกหา <laughs> กินหญ้าจริงเด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่แม่ที่สองเด้อครับเปิดไว้สี่สิบเก้าท่อกันเด้อพี่น้องเด้อสี่สิบเก้าท่อกันแต่ว่าบางตัวก็อาจสิลดได้บ่หลายเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า บางตัวเพิ่นก็ ใหญ่ยาวอ่างใหญ่เนาะครับก็ลดได้บ่หลายโอ้ยมืดแฮงไว้ครับพี่น้องครับ นี่ครับ ปวดกินหญ้า นี่นี่คือสร้างบ่ได้นะครับภาพแบบนี้นะครับเขากินเอง นี่นะครับอ่างเขา นะครับพี่น้อง นางนี่อิ่มแล้ว <laughs> นางที่หนึ่งไออิ่มแล้ว กินอยู่ มันก็ไปล้างมาแล้ว นะครับ โอ้ยเนาะยัง ยังยืนเพิ่นเพิ่น เหยียบเสื้อเพิ่นเด้อเพิ่นนี่ เนาะครับพี่น้องครับมักตัวใดก็โทรมาสอบถามนะครับเนาะเอาเป็นคู่ก็สิลดได้หลายเด้อพี่น้องเด้อเอาเป็นคู่ก็ได้เนาะครับเอาเป็นอยากให้อยากให้เป็นคู่เด้อพี่น้องเด้อถ้าอยู่ไกลๆอยากให้เป็นคู่เพราะว่า ค่าใช้จ่ายในการขนส่งนะครับพี่น้องเด้อบ่อยากขายแพงบ่อยากเปิดแพงดอกแต่ว่า ค่าใช้จ่ายในการขนส่งเด้อพี่น้องครับเพราะว่าส่งส่งพร้อมเรียบร้อยจัดส่งให้เรียบร้อยนะครับ ค่าขนส่งมันแพงเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ค่าขนส่งเขาแพงนะครับค่าน้ำมันมันแพงเนาะครับเนาะ ค่าขนส่งนะครับมันจะเป็นค่าขนส่งเด้อพี่น้องก็เลย ค่อนข้างที่บอกว่าโอ้ก็เพิ่นว่าเอาคือเปิดแพงแท้เนาะครับคือขายแพงแท้ลดบ่ได้หลายติเนาะครับ นะครับก็อยากลดหลายๆเด้อพี่น้องเด้อลดให้หลายๆอยู่แต่ว่า นะครับ ค่าขนส่งเนาะครับค่าขนส่งพี่น้องครับค่าขนส่งนะครับ ครับก็เห็นใจทุกฝ่ายเนาะพี่น้องเนาะเห็นใจทุกฝ่ายเนาะครับก็อยากให้ได้ถือๆเลยพี่น้องเนาะเนาะแต่ว่ามันก็บ่ได้เนาะครับบางเที่ยก็บ่ได้บ่ได้ถ้าอยู่ใกล้ก็ลดให้หลายเด้อพี่น้องเด้อถ้าอยู่ใกล้ก็ลดให้หลายอยู่นะครับเปิดไปสี่สิบเก้าเลยครับแม่ละสี่สิบเก้าบาทไอ้ใช่สี่หมื่นเก้านะครับสี่หมื่นเก้า สี่หมื่นเก้าได้พี่น้องเด้อนะครับแม่ละสี่หมื่นเก้าโอ้ยเสียงเปิดไว้เฮียงครับมืดไว้เฮียงนะครับพูดกินยาลาวลาวแม่นอิ่มแล้วนอนถ่าแล้วแม่นนะครับแม่นี่เพิ่นกิน <laughs> อ่างเลยโอ้ตัวจริงไงนะพี่น้องเด้อเบิ่งตัวจริงนะครับเด้อถ่ายรูปคือบ่ขึ้นรูปไปได้เนาะนั่งกันเอาพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับถ้าสนใจก็โทรมาสอบถามพี่น้องเด้อเราจะเอาเบอร์โทรไว้ท้ายคลิปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณครับ